นะครับท่านผู้ชมครับพาไปดูเรื่องของเห็บเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ก็ต้องไปดูขออนุญาตข่าวสดนะครับเขานำเสนอเรื่องนี้หยิบเอามาเป็นอุทาหรณ์นะครับ เหตุการณ์ซึ่งข่าวสดเขารับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สมาคมเบียร์กู้ภัยอ่างทองว่ามีเหตุเห็บเข้าหูเด็กจำนวนมาก อยู่ที่ตำบลสายทองป่าโมกอ่างทอง
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบดูนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวในบ้านพบกับเด็กชายอายุ 6 ขวบกำลังนั่งเล่นอยู่กับสุนัข2ตัวค่ะ ไปพูดคุยกับคุณตาของน้องนะคะคุณตานี่อายุ 53 ปีคุณตาบอกว่าที่บ้านเลี้ยงสุนัขไว้2ตัวเป็นพุดเดิ้ล1ตัวแล้วก็ชิสุ1ตัว2ตัวจะทั้งเล่นทั้งนอนอยู่ในบ้านเลยค่ะตอนกลางคืนเนี่ยจะนอนอยู่ใต้เตียงตอนเย็นคุณตาบอกกำลังทำงานอยู่ในบ้านน้อง6 ขวบหลานวิ่งมาแล้วบอกว่าคันหูจากนั้นก็เดินมาหาคุณตาแล้วก็เอามือเกาที่หู หยิบเห็บตัวใหญ่ออกมาให้คุณตาด้วยคุณตาบอกพอเห็นตกใจมากคุณตาก็เลยส่องเข้าไปดูในหูของน้องนะคะพบว่านอกจากที่น้องดึงออกมาได้2ตัวยังมีอยู่ในหูอีกหลายตัวแต่ละตัวเนี่ยคุณตาบอกกินเลือดหลานไปจนตัวอ้วนอยู่เต็มรูหูเลยคุณตาบอกพยายามเอาแหนบดึงออกมาทีละตัวทีละตัวปรากฏว่าพอดึงออกมาตรงบริเวณที่เห็บเกาะเลือดหลานก็ไหลออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะคุณตาบอกดึงจนหมดแล้วพาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลป่าโมกคุณหมอตรวจดูอาการส่องดูไม่พบว่ามีเห็บอยู่แล้วก็ให้ยาแก้อักเสบมาให้ยาฆ่าเชื้อมาแล้วก็นัดให้มาตรวจอาการอีกรอบหนึ่ง
ก็แปลว่าประมาทไม่ได้เลยนะฮะ
คือตัวคุณตาบอกปกติหลานจะเล่นอยู่กับสุนัขเป็นประจำนะคะเวลาก่อนจะนอนเนี่ยคุณตาจะคอยเช็คอยู่บนที่นอนเป็นประจำแล้วเพราะว่าสุนัขเนี่ยนอนอยู่ใต้เตียงใช่ไหมคะก็จะเช็คอยู่บนเตียงว่ามีเห็บหรือเปล่าคาดว่ามันน่าจะเป็นตอนที่หลานเล่นอยู่กับสุนัขนั่งเล่นนอนเล่นเนี่ยแหละค่ะเห็บก็คงเดินเข้าไปในหัวแล้วน้องยังเป็นเด็กก็คงไม่ได้ระวังนะคะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ